ลุยครับ อืม แปลกนะ เพื่อนอะไรของเขา
Contact! We've engaged the enemy!
เปิดตัวมาก็เอาฮอหมงโลกเลย
Go. Take your objectives.
อะไรครับเนี่ย ยังไม่ทันได้เจอศัตรูเลย ตายซะแล้ว ขับดีๆนะเว้ย รอบเนี้ย เพื่อนบอก sorry ครับ น่าจะแหลก <laughs> โอ้ย คนเดิมบอกว่าเนี่ยขับเนี่ย
Bravo two is one of our active targets.
ไปครับลุยกันเลย ยิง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 ไม่โดนเลย ยิงฮอเป็น อะไรที่ยากมาก
Sector Alpha has been secured.
Move to the area.
request หน่อย เพื่อน
Tell me what to do.
Most sectors are now under our control.
เฮ้ย ประเด็น ประเด็น อืมอืมโดดลงไม่เลย หน่วยกล้าตาย หน่วยกล้าตาย อืมเออ เพื่อนจัดการได้ครับ ไม่เกี่ยวกับระเบิดเรา อืมอะไรดิ้นดิ้น อุ้ยสปีบอย อุ้ยอุ้ยข้างหน้าครับ อืมโอเคหนึ่งตัว อีกตัวได้ไหม reload ก่อน อืม โอเค ตัว อีกตัว ขอหน่อย ไม่ได้สนหมด
Objective captured and secured.
ปาไปก่อน
Take this!
มั่วๆอืม เอา
Got one! Tango down!
โดนหัวเฉยเลย
No longer control an objective.
ขวามีครับ สวัสดี อืม หลงไปแล้ว ขลบไปแล้ว มีมาอีก อืม โอเค โอ้ย ได้อยู่ รีโหลด แป๊บนึง แป๊บนึงเพื่อนอย่าเพิ่งยิงมา เออ
Allied troops attacking Bravo two.
แซ ด
They're attacking one of our objectives.
สแกนหน่อย ข้างหน้า ยืนอยู่แบบนี้เลยเหรอเพื่อน
Got to reload!
ข้างหน้าอีกตัวครับ ปาดักไปก่อน จ้าเอ๋ เขาสวนมาเต็มหัวเลยครับ Hello โอเค หัวแตกหนึ่ง มีอีกไหม มาแล้วครับ อ <clears throat> ย่างนี้ต้องเจอซีไฟ เออ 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 อีกตัว โอเค โธ่กะจะใช้ กะจะระเบิดรถหล่อๆสักหน่อย อืม โอเค ยิงยากเหลือเกิน สโคปก็ไม่มี
Danger here! South!
สวัสดี อืมเฮ้ย โอเค เขาโฟกัสเพื่อนเราครับเมื่อกี้ เลยไม่ได้มองเรา หมอบทำลายเพื่อนเฮ้ย สาสนัย บนหัวเรามีฮะ สแกนหน่อยโอเคอยู่ตรงนี้อยู่เฉยๆนะเพื่อน โดนกี่นัดวะเนี่ย ป่าโอเคมานี่ละ อืมโอเค เฮ้ย เออปอบ reload อยู่ ดีสองครับน่าจะเป็นของเราในไม่ช้า อืมอืมอะไรเนี่ย โอ้โห เฮ้ย โอเค ขออืมอีกตัวได้ไหม ไม่ได้ฮะ อืมอุ้ย มาข้างหลังเลยครับ ไปข้างบนกันเฮ้ยไม่ติดโอเค นั่นไงตัวหนึ่ง อืมไม่โดน เพื่อนเออเฮ้ย เกือบตาย อุ๊ยอุ๊ย ตามมาหรือเปล่า
Allied troops engaging at Delta two.
ฮัลโหล
Keep us updated.
ฝั่งนู้นเยอะเลย
Captured Sector Delta.
ใจเย็นครับ
Lost an objective to the enemy.
กองนี้สามคน ตัวหนึ่ง โอเค เพื่อนเออ ขึ้นสลิงมา เจอเราพอดี
We are securing Delta two.
ข้างบนมีหรือเปล่าสแกนหน่อย ถ้าจะมี โอเคเพื่อนจัดการแล้วครับ เฮ้ย ร่วง ฮัลโหล ข้างหน้า เคลียร์ โอเค ขึ้นไปกันครับ ข้างบน เฮ้ย โดดผ่านหน้าผมเฮ้ยตรงนี้อีกสองตัวขอ ขอนี้ก่อนขอนี้ก่อนไม่ไหว เดี๋ยวตาย ดีนะเขาไม่ได้ยิงเราเมื่อกี้มันนั้นแห้งไปแล้วนะเมื่อกี้ ไปขึ้นไปอีกรอบ
They have Sector Echo.
มีไหมอุ้ย อืมตามตามอือหือ พวกเขาอยู่เยียเลย มีคนหรือเปล่าป่ายัดรูไปสแกนครับอืมโอเค ขอโอเคได้ตัวหนึ่งครับ reload ก่อน ส่วนน้อยเหลือเกินอืมอืมโอเคตัวที่สองตัวที่สาม โอเค ตัวที่สามเพื่อจัดการได้ครับ มีคนเปล่า ฝั่งนู้นโดนโดนเจ็บ เราเนี่ยเจ็บ อืมอืมไม่ตาย ไม่โดนเลยเลย ขึ้นบนกัน มีไหม โอเคเพื่อนคุมอยู่ครับ ตรงนี้ โล่ง ปลอดโปร่ง จริงเปล่า ซันแดนซันแดน เออ ตายกลางอากาศไปสิแม่หนู
We don't stop them, they'll take every sector.
ตรงนี้ป่าไปก่อนครับมั่วๆ อืมอีกลูก ฝั่งนู้น อืมเพื่อน นึกว่าศัตรู สเต็ปนี้หมอบยิงอืมอืมทำอะไรเพื่อน คานมาทำอะไรครับ มีอีกไหมเนี่ยเฮ้ยขา เอออุ้ยอุ้ยอุ้ยเยอะเหลือเกินเออ ไกลมากยิงโดนไหมเนี่ย อืมอืมโอเค อืม
Half strength.
เพื่อนจัดการได้ครับ
Hostiles attacking objective.
เจ็บมากเออ ใครยิงกูวะ มาใครจะมาก็มาสิตอนนี้ ไม่เดินแล้วตอนนี้ขี่รถยิงเลยครับตอนนี้เออเฮ้ย ยิงรถยิงรถใครยิงรถใครไม่มีมารยาทเลย หืม
Engaging at Charlie one.
เพื่อนไปครับ จัดการเองตัวหนึ่งตรงนั้น เฮ้ยไอ้นี่อืมเออ อืมอืมอีกตัวนอนทำไร โอเคหัวแตกไปสิ อ่า ปืนเป็นไงอืม อืมเยอะ ปืนเบามาก โดนเนิบหนักเลยสิเราอ่ะอืม เออเพื่อน ชนกูทำไมเนี่ย ตรงนี้ ตรงไหนอีกเพื่อนขับไปเลยผมยิงเอง เออเฮ้ย อืมยัด อาร์ พี จี ใส่หน้ากันอย่างนี้เหรอ ตายไปซะเออ เออปืนร้อนปืนร้อนปืนร้อนเพื่อนถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเฮ้ย
Need to reload!
Hostiles engaging Charlie one.
Tossing grenade!
เจ็บจ้า สวัสดีอืมโอเคได้ วิ่งหนีระเบิดครับ อุ๊ยอุ๊ย ตรงโน้น เออ รถถัง
Objectives.
เอ้ามีคนโดดลงมาสวยสิโอเค เกือบตายเนี่ย อุ้ยระเบิด อุ้ยระเบิด อุ้ย ระเบิดเยอะจังเลยเดี๋ยวนะ ไปเลยไม่ได้ นู่นไงรถถัง บ้าเนี่ย โอ้ขับหนีเราไปแล้วเป็นไงล่ะ สแกน
숨어도 소용없 어.
Both sectors are now under our control.
ข้างบนคนหนึ่ง อุ้ย โอ้โห ไม่ไหวครับ
Their resources are running low.
ใกล้จะชนะแล้วครับ ไปที่เดิม สี่ หนึ่ง
Hostile forces at Charlie one.
เรา ใกล้จะชนะแล้ว ป้องกันไว้ เพื่อน
Echo objective secure. Sector under control.
อีกสามสิบสองแต้ม ชัยชนะจะเป็นของเรา คนหรือเปล่าแถวนี้ สแกน ข้างบน
저기 있다.
ไม่ถึง ไม่น่าถึง เออไม่น่าถึง อืม อุ๊ย อุ๊ยเอ้ย ปะโท
We're in good shape if we can.
ฮ่าโอเค ชนะแล้วครับผม
This battle is won.
ยึดที่หนึ่งจุด <laughs> เฮีย คิว assist สามเก้า
Yeah, Angel
โอเคครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะทำคลิปออกมาให้เรื่อยๆเลยนะ ครับ
Sometimes they just line up for you.
ก็คลิปก็ไม่ได้มีสาระนะครับ เน้นยิงเอามันพอนะครับ เล่นกันสนุกสนุก โอเคสวัสดีครับวันนี้